สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ ครูเพิ่งรับประทานอาหารเสร็จค่ะ หลังจากรับประทานอาหารคาวแล้ว ครูอยากจะรับประทานผลไม้ต่อค่ะ ตอนนี้ครูมีแอปเปิลอยู่2ผล แอปเปิล2ผลนี้หนักเท่าไหร่ มีใครทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบ เราไปลองชั่งกันเลยค่ะ ตอนนี้บนโต๊ะของครูมีเครื่องชั่งสปริงอยู่2เครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแอปเปิล2ผลนี้มาลองชั่งกันดูค่ะ ว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เริ่มกันเลยค่ะ ก่อนชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องชี้ที่ตัวเลข0เราไปเริ่มชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลข0ไปกี่ช่องคะ ใช่แล้วค่ะ เคลื่อนไป4ช่อง ดังนั้นแอปเปิล2ผลนี้หนัก4ขีด และแอปเปิล2ผลนี้หนักกี่กรัมคะ เราไปลองชั่งอีกเครื่องหนึ่งกันเลยค่ะ แอปเปิล2ผลนี้หนักกี่กรัมคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่400แอปเปิล2ผลนี้หนัก400 กรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเรียนการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆเป็นกรัมไปแล้ว วันนี้นักเรียนจะได้เรียนการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆเป็นกิโลกรัมและกรัมค่ะ นักเรียนเห็นของที่อยู่บนโต๊ะครูใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มะละกอ ฟักขาว ฟักทอง และแครอทค่ะ วันนี้ครูจะชั่งทั้ง4อย่างนี้เลยนะคะ นักเรียนลองทายนะคะ ว่าแต่ละอย่างมีน้ำหนักเท่าไหร่ โดยก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลข0ก่อนการชั่งเสมอ เดี๋ยวเรามาลองชั่งมะละกอกันนะคะ ว่ามะละกอจะหนักเท่าไหร่ เราไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข1แต่ไม่ถึงตัวเลข2มะละกอหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะมะละกอหนัก1กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6มะละกอหนัก1กิโลกรัม6ขีดนั่นเองค่ะ แล้วมะละกอหนัก1กิโลกรัมกี่กรัมคะ ใช่แล้วค่ะ จาก 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ดังนั้นมะละกอหนัก 1 กิโลกรัม 600 กรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งฟักขาวกันต่อเลยค่ะ ว่าฟักขาวจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 3 แต่ไม่ถึงตัวเลข 4 ฟักขาวหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ หนัก 3 กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดไปนับกันเลยค่ะ 1 2 3 ฟักขาวหนัก 3 กิโลกรัม 3 ขีด แล้วฟักขาวหนัก 3 กิโลกรัม กี่กรัมคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ ยกมือเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟักขาวหนัก 3 กิโลกรัม 300 กรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งฟักทองกันต่อเลยนะคะ ว่าฟักทองจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ไปลองชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 3 แต่ไม่ถึงตัวเลข 4 ฟักทองหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ ฟักทองหนัก 3 กิโลกรัม แล้วฟักทองหนัก 3 กิโลกรัมกี่ขีดไปนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ฟักทองหนัก 3 กิโลกรัม 5 ขีด แล้วฟักทองหนัก 3 กิโลกรัม กี่กรัมคะ เก่งมากค่ะ ฟักทองหนัก 3 กิโลกรัม 500 กรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอะแล้วสามารถบอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งได้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ บอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งได้ว่า 3 กิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดบอกได้เยี่ยมมากเลยนะคะ เราไปชั่งแครอทกันต่อเลยค่ะ แครอทจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ไปดูกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลข 1 แต่ไม่ถึงตัวเลข 2 แครอทหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ แครอทหนัก 1 กิโลกรัม กับอีกกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ 1 2 เข็มชี้น้ำหนักอยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 ขีดและ 3 ขีด แครอทหนัก 1 กิโลกรัมกับ 2 ขีดครึ่ง เอ แล้ว 2 ขีดครึ่งเท่ากับกี่กรัมคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างเอ่ย จาก 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ครึ่งขีดเท่ากับ 50 กรัม 2 ขีดครึ่งจึงเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 250 กรัมนั่นเอง ดังนั้นแครอทหนัก 1 กิโลกรัม 250 กรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนบอกน้ำหนักได้เก่งขนาดนี้ ลองดูภาพที่หน้าจอนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆได้ถูกต้องหรือไม่ โดยครูจะให้เวลานักเรียน ครูจะนับ 1 2 3 4 5 และบอกหมดเวลา ถ้าหมดเวลาแล้ว นักเรียนต้องตอบให้ทันเวลานะคะ พร้อมไหมคะ เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ว่าภาพแรกจะเป็นการชั่งอะไร ติ้ง ภาพที่ 1 เป็นการชั่งอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการชั่งแตงโม แล้วแตงโมมีน้ำหนักเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 หมดเวลา ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ สังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลข 2 ไปกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลข 2 ไป 2 ขีด ดังนั้นแตงโมหนัก 2 กิโลกรัม 2 ขีด หรือแตงโมหนัก 2 กิโลกรัม กี่กรัมคะ นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ แตงโมหนัก 2 กิโลกรัม 200 กรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ติ๊ง ภาพที่ 2 เป็นภาพการชั่งสับปะรดนั่นเองค่ะ สับปะรดมีน้ำหนักเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 หมดเวลา นักเรียนตอบได้แล้วใช่ไหมคะ สังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไป5ขีด ดังนั้นสับปะรดหนัก1กิโลกรัม5ขีดนั่นเอง แล้วสับปะรดหนัก1กิโลกรัมกี่กรัมคะ ใช่แล้วค่ะ สับปะรดหนัก1กิโลกรัม500กรัม หรือบอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งได้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ1กิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นการชั่งอะไร ไปดูค่ะ ติ๊ง ภาพที่ 3 คือการชั่งส้ม นักเรียนดูนะคะ ว่าส้มมีน้ำหนักเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 หมดเวลา ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วส้มหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลข2ไป แล้วชี้เลยไปกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด ดังนั้นส้มหนัก2กิโลกรัม4ขีดนั่นเอง แล้วส้มหนัก2กิโลกรัมกี่กรัมคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ส้มหนัก2กิโลกรัม400กรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกทั้ง3ภาพ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ภาพต่อไปคือภาพอะไร เรามาดูกันเลยค่ะ ติ๊ง ภาพที่ 4 เป็นภาพการชั่งทุเรียน ทุเรียนมีน้ำหนักเท่าไหร่ กี่กิโลกรัม กี่กรัม บอกได้ไหมคะ 1 2 3 4 5 หมดเวลา นักเรียนเก่งมากขนาดนี้ ต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลข2ไปอยู่กึ่งกลาง ระหว่าง200กรัมและ300กรัม ดังนั้นทุเรียนหนัก2กิโลกรัม250กรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจเป็นกิโลกรัมและกรัม หลังจากที่เรียนไปแล้ว อย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ